ใหม่ USB Wi-Fi N150 ใช้งานได้ทั้งโน้ตบุ๊กและ PC หมดปัญหาการเดินสายแลนให้ยุ่งยาก จะเล่นเว็บ ดูหนัง ฟังเพลง เล่นเกม ก็ลื่นไหลไม่มีสะดุด ราคาเพียง 259 บาทพร้อมส่ง แอดไลน์มาเลย Practical 98 สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ Practical Review กับการรีวิวตัว Modem Router VDSL จาก D-Link ในรุ่น DSL 2877AL ซึ่งสิ่งแรกต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าตัวเราเตอร์ตัวนี้เนี่ย จริงๆแล้วนะครับเป็นแค่ ADSL แต่ว่าสามารถอัพเฟิร์มแวร์เป็น VDSL ได้ครับ จุดเด่นของเราเตอร์รุ่นนี้นะครับก็คือมีเสาถึง 3 เสาแบบ MIMO แถมเสากลางเนี่ยยังเป็นแบบ 5 GHz ด้วยครับทำให้สามารถรองรับ Wi-Fi มาตรฐาน AC ได้อีกด้วย ด้านหลังของกล่องนะครับจะชูจุดเด่นต่างๆมาไม่ว่าจะเป็นตัวของ Wi-Fi AC 5 GHz แล้วก็สามารถใช้งานพร้อมกันเป็น Dual Channel Dual Band ทั้ง 5 GHz และก็ 2.4 GHz พร้อมกันได้ครับ เสา 5 เดซิเบล 3 เสา มีพอร์ต USB 2 พอร์ต ซึ่งก็สามารถใช้ตัว 3G 4G dogle ได้อีกด้วยครับ ภายในกล่องนะครับไม่มี bundle อะไรมาให้มากนะครับ มีเพียงแค่สายแลน สาย RJ11 และก็ splitter ครับ นี่นะครับผมเพิ่งถอดจากการใช้งานมาเลย เดี๋ยวลองวัดอุณหภูมิกัน ซึ่งเขาบอกครับว่าร้อนอยู่เหมือนกัน อุณหภูมิด้านหลังเนี่ยที่จากวัดคร่าวๆตรงนี้นะครับ สูงถึง 42 องศาเลยทีเดียว แต่การใช้งานก็ยังใช้งานได้ปกติอยู่ครับ ยกเว้นปัญหาเรื่องหลุดบ่อย ด้านบนของเจ้า D-Link ตัวนี้นะครับ ประกอบด้วยไฟแสดงสถานะต่างๆครับ ซึ่งก็มีมาให้ครบครัน ตัวเราเตอร์ตัวนี้นะครับมาแบบวางตั้ง ไม่สามารถที่จะแขวนกำแพงได้นะครับ ต้องวางแบบนี้อย่างเดียวเท่านั้น ซึ่งเราเตอร์เองก็รองรับฟังก์ชัน WPS สามารถใช้งาน Wi-Fi ได้โดยไม่ต้องใส่รหัสผ่านทั้ง 2.4 GHz และก็ 5 GHz ครับ พอร์ตเชื่อมต่อต่างๆนะครับจะอยู่ด้านหลังทั้งหมดเลย เริ่มจากตัวของสายโทรศัพท์นะครับ RJ11 ที่จะเป็น VDSL หรือ ADSL ก็ได้ครับ และก็พอร์ต LAN 4 พอร์ตนะครับเป็น 10/100 ส่วนสีแดงเนี่ยจะเป็น WAN port นะครับ ตรงนี้จะเป็น Gigabit WAN เลย แล้วก็ช่อง USB 3.0 1 ช่องครับ ตรงนี้ ดังนั้นแล้วเนี่ยอินเทอร์เน็ตที่เข้ามาสู่เราเตอร์ตัวนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด 3 สายด้วยกัน แต่ไม่สามารถทำ load balance ได้นะครับ ต้องเลือกเอาว่าจะใช้เส้นใดเส้นหนึ่ง ในส่วนของด้านข้างนะครับจะมี USB 3.0 อีกพอร์ตหนึ่งสำหรับใช้งานเป็น storage server print server ก็ได้ครับ แล้วก็ปุ่มที่เป็น WPS ทั้ง 2.4 และก็ 5 GHz ครับ ตัวเสากลางนะครับจะเขียนว่า 5.8 GHz แล้วก็เสาซ้ายขวาจะเป็น 2.4 ครับ ซึ่งก็สามารถถอดเปลี่ยนเสาได้ตามปกติเลยครับ แต่จากปัญหาการหลุดบ่อยนะครับ ทาง D-Link Thailand ก็ใจดีครับ ส่งเฟิร์มแวร์ใหม่มาให้ผม ซึ่งขอชื่นชมในจุดนี้เลยนะครับ ทั้งๆที่ผมไม่ได้ร้องขอ และก็ไม่ได้แจ้งว่าจะรีวิวเราเตอร์รุ่นนี้ แต่ D-Link มีความรับผิดชอบที่จะไลน์มาหาผม และก็ส่งเฟิร์มแวร์แก้ไขมาให้ครับ ขอชื่นชมในจุดนี้จริงๆ ในส่วนของการใช้งานผ่านสายแลนอินเทอร์เน็ตที่บ้านเป็น 50 เมกนะครับ ก็ถือว่าทำความเร็วได้อย่างมีประสิทธิภาพดีครับ การใช้งานเว็บต่างๆเนี่ยถือว่าลื่นไหลดีมากๆเลยครับ ดูวิดีโอก็ลื่น นี่ครับ stream วิดีโอ 4K ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ในส่วนของการใช้งานผ่าน Wi-Fi นะครับ ที่เป็น 5 GHz AC ผมจะทดลองบน iPad Air 2 แล้วกัน ค่า ping อยู่ที่ประมาณ 18 ครับ แล้วก็ speed เนี่ยจะอยู่ที่ราวๆ 40 กว่าๆ ประมาณนี้ครับ ไม่เต็ม 50 ดีสักเท่าไหร่ ซึ่งจากการทดสอบนะครับ ก็เหมือนกันครับทั้ง iPad Air 2 แล้วก็ Samsung Galaxy S7 ครับ ตรงนี้นะครับถือว่าเป็นจุดอ่อนนิดนึง เพราะว่าบางแบร์ที่เป็นแค่ N เนี่ยทำได้ดีกว่านี้ครับ สามารถทำได้ที่ 50 เมกะบิตเต็มครับ และลองเปลี่ยนมาใช้ตัว N300 บ้างนะครับ speed ก็จะลดลงไปอีกครับ เหลือแค่ประมาณ 20 กว่าๆเท่านั้นเอง ดังนั้นแล้วนะครับ ใครที่ซื้อ router D-Link รุ่นนี้ไปเนี่ย ก็ต้องทำใจเรื่องของสัญญาณ Wi-Fi นิดนึงนะครับ ทั้งที่อยู่ใกล้กันแค่เมตรเดียวเนี่ย แต่ว่าสัญญาณที่ปล่อยอินเทอร์เน็ตมาเนี่ยไม่ดีสักเท่าไหร่ แต่ถ้าไม่คิดมากมันก็ดูวิดีโอลื่นๆ และก็ใช้งานผ่านแลนได้อย่างเต็มประสิทธิภาพครับ ในส่วนของการเล่นเกมผ่าน Wi-Fi นะครับ ลองบนสัญญาณ 5 GHz เนี่ย มันก็ถือว่าเล่นได้ดีครับ เห็นไหมครับว่าตอนที่ผมกดตัวของทหารต่างๆเนี่ยมันจะเสียเวลาโหลดเยอะไปนิดนึง เนี่ยครับ เหมือนค่า ping มันสูงครับ ซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตรงนี้เป็นที่ตัวของ VDSL เอง หรือว่าเป็นที่ตัว router ซึ่งก็ต้องพิสูจน์กันต่อไปครับ ในส่วนของการตั้งค่านะครับ คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้เลยครับสำหรับ user ทั่วไป สามารถเปิดโหมด AC ได้ แล้วก็ bandwidth เนี่ยมี 20 40 80 ในส่วนของ N ก็เป็น 20/40 ครับ สามารถตั้ง blacklist whitelist จาก MAC address ได้ พวก port forwarding อะไรก็มีตามปกติครับ รวมถึง QoS นะครับ ก็สามารถตั้งได้ ซึ่งเป็นแบบ weight นั่นเอง แต่ก็อาจจะไม่ละเอียดมากถึงขนาดดูเป็นแอปพลิเคชันครับ จะเป็นตามพอร์ตต่างๆ เสียมากกว่า และก็สามารถที่จะตั้ง schedule reboot ได้ครับ ตรงนี้ก็ถือว่าโอเคเลย เพียงพอต่อการใช้งานระดับบ้านๆทั่วไปแล้วครับ ใครสนใจก็ลองไปหาซื้อจับจองกันได้ครับ กับตัว D-Link ตัวนี้นะครับ ประสิทธิภาพก็ถือว่าสมราคาครับ กับราคาที่ประมาณ 2,000 บาท ฝาก Subscribe และเว็บไซต์ practicalreview.com ด้วยนะครับ เจอกันกันยายนนี้ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ